เข้ามาในคลิปแล้วนะครับ ผมขอให้ก่อนที่จะไปดูคลิปผมขอให้ไปกดไลค์ตรงนี้ครับผมกดไลค์ให้หน่อยครับผมกดไลค์ให้หน่อย แล้วก็กดแชร์ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะแชร์ผ่านอะไรก็ได้นะผม กด Subscribe ตรงนี้ครับผม Subscribe หรือเรียกว่ากดติดตามนั่นแหละครับผมกดเลยครับผม แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับผม กดไปเลือกทั้งหมดครับผมทั้งหมด ก็เป็นการอันเสร็จสิ้นไปดูวิดีโอกันเลยครับ
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมสวันนะครับผมเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนเนาะเพราะว่ามันอะไรแจ้งเตือนไม่รู้เยอะแยะนะผม ปิดไปเลย อ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้เราก็มาอยู่ กับผมสวันเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือสกรีนใหม่ แล้วก็ภาพสวยงามขึ้น ใครได้สกรีนตัวนี้นะผมก็ผู้ติดตามครบ100คน เดี๋ยวผมจะมาแจกสกรีนนี้นะครับผม ถ้าผู้ติดตามครบ100คนผมจะแจกสกรีนนี้นะครับผมมันจะ ผมดูผมเพิ่งดูเนี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ตามันไม่เท่ากัน ข้างซ้ายสูงกว่าข้างขวาเล็กกว่า ข้างขวาต่ำกว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นความเท่ของผมนะครับ <laughs> ตาไม่เท่ากันนะ เพิ่ <laughs> งสังเกตตอนนี้นั่นน่ะ นะผมวันนี้ผมก็จะมาแจกเชดเดอร์แสงเงาในเกม Minecraft PE นะเหมือนอยู่ผมช่อง One Minecraft Channel เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยมากเพราะว่า มันหา ช่องตัวเองไม่เจอ นะผม แล้วก็ขออภัยด้วยนะที่ห่างหายกันไปหลายวันเพราะว่า ไม่ค่อยว่างด้วยนะผมก็ คุณครูให้การบ้านเมื่อตอนปิดเทอมมาแล้วก็ ทำอย่างอื่นด้วยนี่คุณผู้ชมดูที่มันพิเศษก็คือข้างหลังผมนะผมมันจะมีลวดลายนะลวดลายทำมากับมือผมเลยนะครับลวดลายทำกับมือผมเลยนะ นะผมใครอยากได้เชดเดอร์นี้รอให้ผู้ติดตามครบหนึ่ง เท่าไหร่100คนแล้วผมจะมาแจกนะตอนนี้ก็89แล้วเนาะเหลืออีกประมาณ <coughs> 11ท่านหรือไม่ก็12ท่านนี่แหละประมาณนั้น นะผมก็ขออภัยด้วยนะก็วันนี้ก็เอาใจ มือถือสเปคปานกลางขึ้นไปถึงสูงเลยนะเพราะว่า เชดเดอร์ตัวนี้มันเหมาะสำหรับกลางขึ้นไปถึงสูงเพราะว่าต่ำมันไม่ตอบโจทย์แต่ว่า ต่ำอย่าเสียใจนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะผมฟังดีๆนะต่ำนะ คลิปหน้าผมจะมาแจกของสเปคต่ำแต่ตอนนี้ผมก็พยายามหาของสเปคต่ำแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยมีแล้วคุณผู้ชม ถ้ามันมีก็ตามแต่ว่ามันไม่สวยอะคุณผู้ชม นะ ก็เดี๋ยวผมก็พยายามจะหาให้คุณผู้ชมก็แล้วกันอย่าเสียใจอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะผมขออยู่ด้วยกันนานๆนะ โอเคแบบนี้ผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะผม ก็คือเครื่องนี้แรม4ขึ้นไปก็เล่นได้แล้วนะผมลื่นๆเลยนะตอนนี้ถ่ายคลิปก็อาจจะกระตุกนิดๆเนาะเพราะมันกิน CPU นะผม อ่ะเรามาดูเนี่ยผมก็คือเงาเนาะเงาใต้ต้นไม้ก็เข้มนะผมเข้มมากแล้วก็ shader ตัวนี้เหมือนมันเป็นเหมือน shader เหมือน Optifine เลยนะผมคุณผู้ชมดูก็คือความละเอียดของบล็อกไม้นะผม นะผมประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้ intro ก็ใส่เยอะนะผมก็ใส่เยอะแต่มัน <coughs> ไม่มีเสียงเพลงเนาะเพราะว่าผมตัดเสียงเพลงออกไปเพราะว่า คลิปมันติดลิขสิทธิ์นะผมนี่ผมก็คือเงาบล็อกไม้นะผมเป็นยังไงครับผมก็สวยงามนะผมเรามาดูใบไม้นะผมก็ว่าขยับหรือเปล่า เหมือนไม่ขยับไปมันขยับหรือเปล่าคุณผู้ชม เอาไปเผลอทุบ น่าจะไม่ขยับนั่นแหละผม ว่าทำไมมันไม่ขยับก็คือช่วยให้ นั่นนะผม ช่วยให้อะไรนะ ช่วยให้เกมไม่แหลกไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ถ้าขยับก็แหลกเนี่ยเอาคุณผู้ชมดูน้ำนะผมดูน้ำ น้ำก็สวยนะผมน้ำก็สวยอยู่นะ ก็จะมีการแหลกอยู่นิดๆนะผมไม่ใช่นิดอาจจะมากอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็คือบล็อกไม้นะอันนี้ก็คือเงาเนาะเงาที่กระทบกับแสงแดด แดดอยู่ไหนวะ พระอาทิตย์อ๋อแหลก ดูบนท้องฟ้าไม่ค่อยได้นะเพราะมันแหลกนี่เอาก็คือพระอาทิตย์เนาะ ก็อันนี้ก็คือก้อนเมฆนะผมก้อนเมฆนี่สมจริงมากๆ นี่ผมดูท้องฟ้าโอ้โหท้องฟ้านี่ ยอดเลยเดี๋ยวผมขอถ่ายเป็นปกคลิปก่อนนะครับผม มาก โอเคผมถ่ายเป็นปกคลิปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะผมก็แสงเงาตัวนี้นะก็ไม่ได้ลงคลิปนานก็ขออภัยด้วยเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะผมเพราะว่าไม่ค่อยว่างด้วยนี่ก็คือเงาที่กระทบกับแสงแดดนะผม texture นะก็ถือว่าใช้ได้นะผมคุณผู้ชมว่า ใครว่าใช้ได้หรือเปล่าก็รบกวนคอมเมนต์ผมด้วยผมอุตส่าห์หามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง One Minecraft Channel และในช่อง One รัชชานท่าขี้เหล็กผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้ล่างคลิปนะผมช่องผมจะไว้ลงคลิปเปิดหน้านะครับผมก็ไม่ค่อยได้ไปข้างนอกก็ไม่ได้ลงอ่ะ <laughs> เราไปนี่ครับก็คือบรรยากาศตรงที่เราอยู่ในก้อนหินนะครับผม ต้องอยู่ใน ใช่ก้อนหินอยู่ในถ้ำนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับผม ตอนกลางคืนให้คุณผู้ชมดูโอแหลกๆอยู่ตรงน้ำอาจจะแหลกนิดๆนะอยู่ในป่าไม่แหลกเนาะ ถ้ามือถือสเปคกลางของผมสเปคกลางนะครับผม ก็สเปคต่ำอย่าเสียใจนะอย่าเพิ่งเลิกติดตามเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกอยู่นะผมคราวหน้านะผมจะหาก่อนที่มันสวยงามนะผมตอนนี้ ทีมงานเราได้คัดสรรเลยนะผมอันไหนที่สวยงามแต่ก็นี่ก็สวยงามแต่ว่ามันเหมาะสำหรับสเปคกลางขึ้นไปถ้าต่ำก็จะเล่นได้อาจจะเข้า map ไม่ได้นะเครื่องเก่าผมเคยเข้าอยู่แต่ไม่เข้า map ไม่ได้แต่เครื่องนี้เข้าได้นะเดี๋ยวเรามาดูตรงพระอาทิตย์ตกดินกันเลยนะผม เป็นยังไง เฮ้ยพระอาทิตย์หายไปไหน นั่นไง อันนี้นะผมก็คือพระอาทิตย์ เฮ้ยก็คือ เฮ้ยถ่ายในเป็นปกคลิปดีกว่า มา นี่เป็นปกคลิปดีกว่านะผม เนี่ยผม shader ตัวนี้มันก็จะเหมือนคอมอยู่นะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินผมยังไม่ได้ลองเลยนั่นนะผมเพิ่งโหลดมาเล่นตอนนี้เนี่ย นี่ผม ว้าวสวยงามนะผม เฮ้ย shader ตัวนี้สวยอยู่นะ ก็ เล่นได้อยู่ถ้าแรม ถ้าผมแนะนำนะให้ประมาณแรม5แรม6แรม5แรม6นี่ไอ้ แรม5แรม6นี่เล่นลื่นเลยนะครับ ของผมแรม4ไง ก็อาจจะเทียบคอมได้อยู่นิดนึงนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูตรงแสงสว่างอะไรต่างๆ <coughs> ของเกม Minecraft นะผมเดี๋ยวถ้าผู้ติดตามครบ100คนเดี๋ยวผมจะแจก skin นะทำกิจกรรมแจก skin Minecraft ของผมที่ผมทำไว้ตอนนี้ผมทำไว้เล่นๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็สวยแบบนึงนะผมก็จะแจกนะผม ถือว่าเป็นคอสเพย์ผมนะ เอาวางไม่ได้ เอ้ยวางไม่ได้ โอเคได้ละ นี่เราก็จะเป็นแสงตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าเราทุบออกไป บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะบนท้องฟ้านะผมบนท้องฟ้าก็จะแหลกๆอยู่ นะผมก็จะแหลกๆอยู่ เรามาดูตรงนี้เลยนะผม สีมันเหมือนมันแตกต่างกันไหม เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะ ไม่แตกต่างกันนะครับผมเหมือนกันเลยแต่นี่รู้สึกว่ามันสีเหลืองกว่านิดนึง เรามาดูทอชนะอันสุดท้าย ก็สวยอยู่นะครับผม โอเคก็สวยใช้งานได้ดีนะครับผม คุณผู้ชมครับนะ ก็คิดถึงคุณผู้ชมมากๆเลยนะผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปสักทีคุณผู้ชมก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำช่องแล้วทิ้งช่องแล้วไม่ใช่อย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะผมเดี๋ยวผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เหมือนเดิมนะผมสเปคต่ำนะก็คลิปหน้าผมจะหา shader มาแจกนะผมแต่นี่มันเหมาะสำหรับเครื่องกลางขึ้นไปนะผม บางคนก็ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เล่นอยู่นะผมไอ shader ตัวนี้นะถ้าสเปคต่ำอ่ะ บางรุ่นก็อาจจะเล่นได้บางรุ่นก็อาจจะเล่นไม่ได้มันเกี่ยวกับ CPU ด้วยนะ CPU ถ้าแรมน้อย CPU แรงก็เล่นได้อยู่น่าจะเล่นได้อยู่นะผมก็ประมาณแรม3ประมาณแรม3แรม4นั่นแหละ ขึ้นไปเล่นได้นะผม อ่ะ ก็ประมาณนั้นนะผมก็ ผมหาไม่เจอจริงๆอ่ะหาไม่ได้จริงๆอ่ะสเปคต่ำนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าไม่อยากแจกของสเปคต่ำไม่ใช่นะผมก็เล่นผมก็แหลกอยู่นะผมก็ไม่อยากเล่นนะตัวเนี้ย มันแหลก มันมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันแหลกนะสเปคเครื่องเรามันไม่พอไง เดี๋ยวเรามาดูตอนตะวันขึ้นกันเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องวัน Minecraft และในช่องวันท่าขี้เหล็กวันรัชชันท่าขี้เหล็กด้วยนะครับ นี่ก็คือตะวันขึ้น อันนี้คืออะไร อ๋อนี่คือ พระอาทิตย์ เอ้ยคือดวงจันทร์นี่ไงพระอาทิตย์ สวยนะผมสวยสวยสวยอยู่ แต่ก็คือมันแลกมากับการแหลกนะผมพระอาทิตย์ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนี่แหละ ก็คือบรรยากาศที่แหลกที่สุด แล้วนะครับว่าตก ก็ประมาณนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงฝนตกกันนะผมฝนตกกัน อุ้ย shader ตัวนั้นนะที่ผมเคยแจกไปครั้งล่าสุดนี้นะผมก็คือสเปคต่ำเล่นได้ใช่ไหมโอ้โห ผู้รับชมนะแค่3วันแต่หลักพันแล้วนะผมแต่ แค่3วันนะ 1,000 แล้วอ่ะ ก็ขอขอบคุณนะที่ ดูคลิปกันนะผมฝนมายังเนี่ย โอเคฝนมาละ นี่บอกก็คือบรรยากาศแบบนี้นะนี่ก็คือหิมะเนาะหิมะ เราไปที่อื่นกันดีกว่ามันแหลก โอ้โหแหลกหน้าแหลกคุณผู้ชม มองอะไรแทบไม่เห็นเลย ก็คุณครูให้การบ้านผมมานะในช่วงปิดเทอมบางคนจะบอกว่าเอ้ยวันปิดเทอมไม่ใช่เหรอได้การบ้านได้ไง นะผมได้การบ้านนะคุณผู้ชมคุณครูให้มานะผม ก็เหมือนให้เรามาทบทวนบทเรียนนั่นแหละครับผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าคุณครูมาดูนี่ก็ ก็คือมันก็คือการแสดงนะคุณครูครับผมก็ไม่ได้เหนื่อยอะไร <laughs> แล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะกับบรรยากาศตอนฝนตก ก็จะสวยงามอยู่มันจะมีหมอกอยู่ตรงนู้นนะผม หมอกอยู่ตรงนู้นนะ ก็ถามว่าสวยอยู่ก็สวยอยู่นะผม ก็ shader ตัวนี้ลิงก์ดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปนะผมเดี๋ยวผมจะไปสอนดาวน์โหลดกันเลยนะผม ผมจะบอกเลยนะ skin ตัวนี้นะผมก็คือ ทำกับวีขวดน้ำตกผมทำกับมือเลยนะผม ทำกับมือเลยนะ skin ที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ย ทำกับมือเลย นะผมเดี๋ยวผมจะมาแจกนะนี่ผม ตั้งใจนะผมถ้าผมก็คิดอยู่ว่าเอ้ยถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 คนเอ้ย100 คนผมจะทำกิจกรรมอะไรดีเดี๋ยวผมจะแจก skin เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะผมผมจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็ เราจะแจก skin ตัวนี้ให้คุณผู้ชมเอาไปเล่นๆได้เลยว่าเป็นเอ้ยคอสเพย์วัน Minecraft Channel นะเฮ้ยช่องนี้นะ ให้ความเท่นะให้ความเท่ของตัวเองนะผม โอเคไปเลยนะผมเราไปสอนลงกันเลย let's go ไปเลยผม นี่ครับผมนี่ครับผม ถ้าเราดาวน์โหลดถ้าเราเข้ามาตรงลิงก์ใต้ล่างคลิปใช่ไหมมันก็จะเข้ามาตรงหน้าเว็บนี้นะผมก็คือเว็บ Load Shader นะผมก็ ไม่รู้ว่าส่วนมากเขาจะเอาไว้ในนี้แหละ ลิงก์ Load Shader นะก็ให้คุณผู้ชมกดดาวน์โหลดเลยนะผมดาวน์โหลดตรงไหนนะผมปุ่มสีฟ้าๆนี่เลยกดเข้าไปแต่ผมขอไม่ดาวน์โหลดแล้วนะเพราะว่าผมดาวน์โหลดแล้วเดี๋ยวไฟล์มันจะซับซ้อนกันนะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาเนาะเดี๋ยวลิงก์นะผมลิงก์ที่ แอปแตกไฟล์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปด้วยผมใช้แอปตัวนี้นะผมมันง่ายที่สุดแล้ว <coughs> มันง่ายที่สุดแล้วนะผมสำหรับผมนะลิงก์ แอปตัวนี้นะผม ก็ให้คุณผู้ชมผมขออนุญาตเปิดโปรแกรมเสียงนะ ให้คุณผู้ชมกดเข้าไปตรงดาวน์โหลดนะผม
เปิดท็อกแซดออคิเวอร์จุด1จาก13อยู่ในรายการ13รายการดาวน์โหลดดี4จาก13
ดาวน์โหลดนะแล้วคุณผู้ชมก็จะได้แฟ้มตัวนี้มา
S วอฟโซนุสมิคาชิป S วอฟโซนุสมิคัตมิคาบิชาเดอร์ BV 2.8ไฮมิคาชิป32.69 กิโลไบต์8จาก 28
นี่ผม บิคาบิเซอร์อะไรไรๆไม่รู้นะไอ้ไฮ ใช่ไหม
มิคาบิชาเดอร์ BV 2.8ไฮมิคาชิป32.69 กิโลไบต์8จาก 28
ไฮอะไรไม่รู้นะก็คุณผู้ชมกดเข้าไปตรงถ้าคุณจะเจอตัวนี้แล้วถ้าคุณผู้ชมดาวน์โหลดถูกต้องคุณผู้ชมเข้ามาตรงดาวน์โหลดคุณผู้ชมจะเจอตัวนี้นะผมให้กดเข้าไปนะผม
มิคาบิชาเดอร์
แล้วก็
มิคาสตรา4จาก6 ในรายการ6รายการ
เลือก extract นะผม extract นะ
ปุ่มไม่อยู่ในรายการแถบนำทาง
ถ้าคุณผู้ชมเลือก extract แล้วมันจะ
มิคาสตรา4
เข้ามามันจะเป็นแบบนี้เนาะ
BV 2.8ไฮมิคาชิป 32.69กิโลไบต์
แล้วก็ ไอตัวนี้
ไม่มีป้ายกำกับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
มันจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมกดเข้าตรงนี้ครับผมกดไปตรงนี้เลยกดออกไป
จุด1จาก 28 อยู่ในรายการ 20.1จาก10 เกม
แล้วก็
D 5จาก 13 คอมจ้า
เกมนะครับผมเข้าไปเลย คอมโมแจงนะครับผม
เฮเวอร์พาร์คมินิคราฟ D มินิคราฟ D เรโซพาร์ค D 9จาก 15
ให้คุณผู้ชมเลือกคำว่า resource pack นะครับผมพูดดีๆดีกว่า resource pack
จาว่า 1.7ออนี่ D 4จาก
แล้วก็ให้คุณผู้ชม
แสดงรายการที่1 ถึง4จาก 4 ไม่มีป้ายกำกับปุ่มไม่อยู่ในรายการ
นี่ผม ให้คุณผู้ชมกดวาง ตรงนี้เลยนะผมตรงนี้เลย
ไม่มีป้ายกำกับ
คุณผู้ชมกดเข้าไปแล้วมันก็จะ
จาว่า 1.7 ออนี่มิคาบิชาเดอร์ BV 2.8 ไฮ
ตัวนี้มานะครับผม
D 3จาก 4
แต่ผมขอไม่ลงดีกว่าเพราะว่าผมลงแล้วเดี๋ยวไฟล์มันจะซับซ้อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนเข้าเกมกันเลยและ โอเคผมตอนนี้ เราก็กำลังเข้าเกม Minecraft นะครับผม รอสักครู่นะครับ ก็ติดตามกันเยอะๆนะผมก็มือถือสเปคต่ำอย่าเสียใจนะอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันผมก็จะทำอยู่นะผมทั้งกลางทั้งสูงทั้งต่ำนะผม shader ผมก็จะแจก รวมๆกันนะครับผมก็ มันก็จะมีระยะกลางต่ำสูงนะครับผมก็ถ้าผมว่างเมื่อไหร่ผมก็จะมาทำคลิปนั่นแหละครับผมในช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงก็ผมก็บอกไปแล้วเนาะ มันมีปัญหาอะไรนะครับผมตรงต้นคลิปนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มท้ายคลิปแล้วเนาะ แล้วก็จะกดลงมาแล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่า setting นะครับผม setting ตัวนี้นะครับผม ลงสอนลงอย่างรายละเอียดเลยนะเนี่ย ก็ Minecraft PE นะครับผม Minecraft PC นี่ยังไม่มี อนาคตอาจจะมีอยู่นะครับผม รอนะครับผมก็กดเข้าไปตรงเลื่อนมาอย่างนี้คุณจะกดเข้าไปตรง Global Resource นะครับผม เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูก่อน ไอตัวนี้ก็ผมก็เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วนะมันเป็นยื่นมือยาวอะไรไม่รู้นะผมไม่เข้าใจผมก็เลยไม่เอามาแจกนะครับผมก็ใส่ไว้อย่างเล่นๆแหละมันไม่ช่วยการลื่น กันเอ้ย วันถ้าวันใส่ตัวนี้มันจะช่วย shader สวยขึ้นไปหรือเปล่าเฮ้ยวัน นายเอา shader ปลอมมาแจกหรือเปล่าไม่ใช่นะผมนี่ก็คือมันไม่ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยให้มือเรายาวขึ้น นิดนึงไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรบ้างอะผมก็ไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้แจก ผู้ชมก็ไปตรง Global Resource นะผม ก็เข้าไปตรง Global Resource ตรงนี้นะผม แล้วคุณผู้ชมก็จะเจอตัวนี้นะผมเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านไม่ออกกดเข้าไปครับผม แล้วคุณผู้ชมก็จะเจอตัวนี้นะผมตัวนี้ไอตัวนี้เมื่อวานผมก็ลองไปละมันเล่นในมือถือสเปคต่ำได้แต่ว่ามันไม่สวยผมก็เลยไม่แจกดีกว่านะผมเดี๋ยวผมจะหาดีกว่านี้มาแจกนะผม มันบั๊กด้วยนะผม shader ตัวนี้มันบั๊กด้วยนะมันบั๊กด้วยมันบั๊กเกม Minecraft ด้วยผมก็เลยมาแจก ตัวนี้ผมเจอตัวนี้ครับผู้ชมกดเข้าไปกดใส่ตรงนี้แล้วผม เครื่องเก่า J2 พามผมใส่ไม่ได้นะ shader ตัวนี้เพราะมันต่ำสเปคต่ำสเปคกลางถึงสเปคสูงนี้เล่นได้นะผม เนี่ยผมคุณผู้ชมก็จะใส่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะผมกดออกไปอย่างนี้เลย back ออกไปเลยผม แล้วก็รอสักครู่นะครับผม รอให้ shader ใส่ในช่วงนี้คลิปก็อาจจะเงาๆอาจจะเงียบๆเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ไงเสียเพลงไม่ได้ ก็ไปตรงก็เหมือนเราสร้างเราปกติแหละนะคุณผู้ชมนะ ก็ถ้าคุณผู้ชมจะเอาโลกเก่าก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยว ถ้าคุณผู้ชมจะเอาโลกเก่าก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย รูปปากกาหรือว่าดินสอนี่แหละ ไปตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นมาหน้าตา ถ้าเราคุณผู้ชมกดเข้าไปตรงปากกาใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาแบบ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมผมจะเข้าไปดูเลย มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับรอสักครู่เนาะ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมเลื่อนมาแบบนี้ทางซ้ายมือนะเข้าไปตรงนี้นะครับผมนี่ผมก็จะใส่ไปเล่นๆนะ ตัวนี้คุณผู้ชมจะเจอตัวนี้นะผมก็กดใส่ไปเลย ผมจะไม่แถมตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วก็ คุณผู้ชมอยากปรับอะไรตรงหน้าหลักก็ได้นะผมก็คือปรับอะไรก็ได้หมดอะแล้วแต่ถ้าไม่อยากปรับก็ถ้าอยากเอาชีวิตรอดก็ ปรับเอาชีวิตรอดโดยตรงก็ได้เลยแต่ว่าผมก็ ปรับมันไม่ช่วยอะไรเลยนะไม่ต้องปรับตามผมนะครับผม กดเข้าไปเลยสร้างโลกนะครับผมสร้างโลก แล้วก็ตอนนี้ก็ให้คุณผู้ชมรอนะครับผมรอ ไม่ถึง1นาทีนะครับผมเครื่องนี้เครื่องเก่านี่ถึง1นาทีเด้อ <laughs> ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดในช่องวันไมค์ครับและวันรัชฉานท่าขี้เหล็กด้วยวันรัชฉานท่าขี้เหล็กผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเปิดหน้าในช่วงนี้ไม่ได้ลงนะเพราะว่าไม่ได้ไปข้างนอกนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีด้วยนะผมก็ ประเทศไทยก็โควิดเยอะนะผมก็ฝากให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะผมอย่าออกไปข้างนอกบ่อยและอย่าออกไปข้างนอกบ่อยนะครับ แล้วก็ ข้างนอกก็อย่าลืมทำตามกฎของประเทศไทยด้วยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ ก็ยุ่งกับเกี่ยวกับการเมืองแล้วนะผมก็รอสักครู่นะผม ตอนนี้ผมเอาโลกใหม่แล้วนะเนี่ย โอเคมันจะได้แล้วมั้งถ้าเป็นแบบเนี้ย เขียนจะได้แล้วนะผม นี่ผมได้ละ โอเคเกิดมาแล้วนะผม เกิดมาแล้วนะผมก็อาจจะแหลกๆนิดๆนะผมเพราะ frame rate มันตก frame rate มันตกนะผม นี่ผมเราก็จะได้ shader ตามที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะผมก็จะประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยทั้งหมดในช่องวัน Minecraft และวันรัชชานท่าขี้เหล็กด้วยใครที่ไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะ คลิปหน้าสัญญากับคุณผู้ชมไว้เลยว่าจะลงเกี่ยวกับ เชดเดอร์แสงเงาในเกม Minecraft PE สเปคต่ำนะว่าสเปคต่ำนะสเปคกลางกับสเปคต่ำนะผมก็วันนี้เอาใจสเปคสูงแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเอาใจสเปคต่ำบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะก็สเปคต่ำอย่าเพิ่งเลิกติดตามนะก็ คงเข้าใจนะผมก็ว่าหาไม่เจอนะผมก็ หาเจอก่อนเดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับผมนะเฮ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผม จะลองอะไรสักนิดนึงนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองอะไรสักนิดนึง อุ้ยเจอหมู่บ้าน เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ถ้าเจอหมู่บ้านแบบเนี้ยคิดถึงรับใช้ลูกพี่ดำนะคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนะผมขอนอกเรื่องสักครู่ ถ้าเจอหมู่บ้านแบบนี้นึกถึงรับใช้ลูกพี่ดำนะผม ก็ ประมาณ เดือนมิถุนาหรือว่าเดือนกรกฎา น่าจะมีรับใช้ลูกพี่ดำแต่ว่าอาจจะเป็นแมปหมู่บ้านแบบนี้แหละเพราะยังไม่มีเวลาสร้างแมปเลยนะครับ ก็รอดูนะก็ยังไม่ได้ทำแมปเลยนะคุณผู้ชม ก็ใครที่รอรับใช้ลูกพี่ดำก็อาจจะมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมีอะไรจะให้ดูนะคุณผู้ชม ผมจะมาทดลองมือถือของผมนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคไกลจากหมู่บ้านแล้วเนาะ เอ้ยแหลกๆโอเคได้ละ โอเคแล้วผมก็จะเอานี้มานะคุณผู้ชม ผมจะให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าแรม4นะผม Samsung S12 นะจะทดลองกับ TNT นะผมฟังไม่ผิดนะ อะไรอ่ะโอ้ยฝนตกเหรอ นึกว่าอะไรอ๋อไม่ใช่ฝนตกนี่ อ๋อมันเป็นที่ generate map นะผมมันเป็นที่ generate map โอเคผมเข้าใจ โอเคไปเลย เราจะลองเลยนะครับ คุณผู้ชมจะพูดอ่ะเฮ้ยวัน ลองเลยไม่ได้ดิมันจะลองต้องลองที่นี่ รู้สึกว่าบล็อกอะไรต่างๆมันก็จะเข้มขึ้นนะผมเข้มข้นขึ้นนะ ทางนู้นเหมือนมันมีหมอก แต่ถ้ามีหมอกแบบนี้มันก็ดีหนึ่งอย่างก็จะช่วยให้ เครื่องเราไม่แหลกเท่าไหร่นะครับ โอเคเราก็จะทดลองแบบนี้เนาะ ไม่เอาTNTเยอะเดี๋ยวขยะ เยอะ ขยะในตัวเครื่องนะครับผม เวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบนี้มันถ้าออกมันเข้าใหม่มันก็จะเป็นเหมือนแบบ generate map นะครับผม ตูมตูมตูม เอาคุณผู้ชม ดูนะผมก็คือเอ้ย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ผมทำเพื่ออะไรคุณผู้ชม เพื่อจะให้เปลืองขยะ แมป ไอ้เปลืองขยะเครื่องใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและทั้งหมดในช่องวัน Minecraft และวันรัชชันท่าขี้เหล็กด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมสัญญาเลยว่าผมจะมาลงคลิปเกี่ยวกับ แสงเงามือถือสเปคต่ำเนาะก็ ประมาณ1อาทิตย์ลง1ครั้งหรือว่า2อาทิตย์ลง เอ้ย1อาทิตย์ลง1ครั้งหรือว่า2เอ้ยหรือว่า1อาทิตย์ลง2ครั้งนะผมก็ รอติดตามไปเลยนะผมก็ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะลงเมื่อนั้นนะครับผมว่างว่างอย่างเดียวไม่ใช่ต้องหาเชดเดอร์เจอด้วยถ้าหาเชดเดอร์เจอว่างผมก็จะมาแจกนะครับผมคุณผู้ชมดูตรงตาผมนะมันไม่เท่ากันจริงๆด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปปรับเดี๋ยวผมจะปรับ skin อยู่นะเดี๋ยวผมจะไปปรับ skin อยู่ปรับแต่งใหม่เนาะทำให้หน้าหล่อขึ้นก็ไม่ใช่ทำให้หน้าหล่อขึ้นหรอกแค่ปรับแต่งตรงตามันเพราะตามันไม่เท่ากันไงนะผมก็ผู้ติดตามครบ100คนเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมนะผมทำกิจกรรมแจกสกิน Minecraft ทำกับมือในช่องวัน Minecraft เลยนะครับโอเคไปแล้วผมเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันไว้เยอะๆจนถึงผู้ติดตามจนถึง100ท่าน100ท่านตอนนี้เป้าหมายก็คือผู้ติดตาม100ท่านถ้าเป้าหมายผู้ติดตาม100ท่านใช่ไหมครับถูกต้องเป้าหมายผู้ติดตาม100ท่านคราวหน้าก็จะเป็นเป้าหมายผู้ติดตาม200ท่าน300ท่าน400ท่าน500ท่านขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 1,000 ท่านจนถึง10,000 ท่าน 100,000 ท่าน1 ล้านท่านนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะก็เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วผมโอ้ยเมื่อกี้มันทำอะไรจุดไฟเหรอไปแล้วผมบาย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 ไม่ได้ลงคลิปประมาณ2 อาทิตย์แล้วคิดถึงคุณผู้ชมมากไม่ค่อยว่างด้วยไปแล้วผมไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ
เอ๊ะอะแฮมอะแฮมดูจบคลิปเลยใช่ไหมครับ ผมก็ฝากอีกช่องนึงนะครับ ช่องนี้ผมจะเอาไว้เปิดหน้าเนาะก็ชื่อช่องชื่อว่าวันรัชฉานท่าขี้เหล็กนะครับ ก็ฝากกดไลค์ตรงนี้ผมกดไลค์ตรงนี้แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ผม Subscribe เลือกทั้งหมด ก็เป็นการแจ้งเตือนเมื่อตอนผมลงคลิป ผมจะเอาไว้เปิดหน้าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผมเนาะก็ชีวิตประจำวันผมจะลงไม่ใช่ชีวิตประจำวันผมขออภัยด้วยผมก็คือถ้าผมไปข้างนอกผมจะถ่ายคลิปนะครับก็ถ่ายคลิป vlog เปิดหน้าของผมนี่แหละนะผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามน้อยมากก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่มาดูคลิปครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสวัสดีครับ